ซอยทางเก่าเพราะว่าสมัยล้านนาเนี่ยพระราชานีก็ย้ายไปอยู่ที่นครบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ลำพูนก็กลายเป็นเมืองร้างเป็นเวียงพระธาตุ พอ สองร้อยปีที่แล้วชาวยองอพยพเข้ามา ก็จะ เอ่อยึดพื้นที่สร้างบ้านเรือนอะไรกันก็ว่าไปนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านใดเจอหลักฐานแบบนี้ตอนนี้เรากำลังลงสำรวจพื้นที่กับ ทีมเทศบาล
อันนี้อันนี้โดนเอามา
ตำบลป่าสัก
มีมีการเคลียร์มากองไว้เฉยๆป่ะ
นะคะ และ สำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ด้วย
คงไม่เคลียร์ แต่
หลังจากที่ตอนเช้า
อิฐมันปนหลายยุคครับ ครับ
เราได้
แสดงว่ามันมันมีการเอามากองเพิ่มด้วย
มีเห็นเขาว่า
มีซาก
เจ้าคณะจังหวัดคนเก่านะเพื่อนเอาพระมาไว้ตรงนี้ด้วยไง
อ่านั่นแหละว่าอันนี้เกิดจากการกองครับ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่หมายถึงเป็นด้วยแต่ข้างล่างอาจจะมีแต่มีส่วนหนึ่งที่ทุบตรงเนี้ยกอง
มดมด
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้รุ่นนี้ใช้ใช้ใช้มาไม่เกินร้อยปี แต่รุ่นล้านนาอยู่ตรงนู้นก็มี
เออปนกัน
เลยปนก็เลยก็เลยก็เลยงง <laughs> ว่าว่ายังไงตรงนี้ ปนเนี่ยอ่ะนี่ชุดนี้ล้านนา
อืม
มองเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมอันนี้ นี่รุ่นหลัง
อาจารย์
อันนี้รุ่นหลัง นี่หลัง
อาจารย์
อันนี้มาทีหลัง
<laughs>
น่าจะว่าคนเก่า
ไม่ใช่อันนี้ของใหม่
เป็นอะไร
เดี๋ยวอันนี้
หม้อของใหม่ไหม
มามา
ตองโลอะ
อังโล
อังโลอะ
อังโล
อังโล
อังโลของใหม่
อังโล เห็นไหมมันโดนเอามากองมา
เอามารวมกัน
ปนกันหมดเลย
พยายามเอามากองไว้
ใช่ใช่
บางทีเขาอาจจะ
มันน่ามันมันน่าจะเป็นเนินใช่ต่างๆแล้วมากองครับผมว่า
สะสาง อ่า
โบราณคดี
ก็ก็จะ
มีศิลาแลงด้วย
ไม่แต่แต่ตอนนี้รุ่นชุดชุดเก่าชัวร์ครับตัวนี้
เราชัวร์นะ
ครับแต่แค่กำลังคิดก็เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้ก็ชุดเก่า แต่แค่แค่กำลังว่ามันถึงว่าเราเราไม่รู้สภาพเดิมเนาะแค่ตอนนี้ครับ
คือ
แล้วก็มี
พระพุทธรูปนี่อยู่ตรงนี้เดิมเลยเหรอ
การเคลื่อนย้ายไหมหรือเป็นเนินเดิม แล้วก็
ผมไม่แน่ใจนะ
มากองเพิ่มหรือยังไงเนี่ยครับต้องอันนี้อาจจะต้องถามเพิ่มครับทางนี้
ต้องถามคนนู้นเลย
อย่างน้อย แต่การใครจะเอาอิฐรุ่นหลังมากองอะไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็นเนินเดิมมา ครับ
เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ ขออนุญาตท่านว่า
ต้องมันต้องผ่านถนนนี้ครับถนนนี้ตัดตัด
พุดไป
ธรณีสงฆ์
ผ่านเนิน
ใช่
พระคาหาคือแขนพระกร ฐานหรือสวมเชิดสมมตินะคะ
คุณน่าเห็นเจ้าบ้านไปบอกสมัยแต่ก่อนเนาะเจอมีแขนอีนะครับแล้วเปิ่นก็เสาะหากันวันเที่ยวนะครับมันเสาะหากันเหมือนกันครับ
ใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าเรา ตั้งงบขุดค้นทางโบราณคดีน่าจะเจออะไรมาก
มันก็อยู่ปื้นมันแหละผมก็ว่านะครับเห็นเห็นเห็นแม่อย่างหัวพอเปิ่นว่านะเปิ่นคนบ้านเนี่ยครับ
เนี่ย หลุมลักขุดอยู่ตรงเนี้ย
เปิ่นว่าแต่ก่อนนะเปิ่นเจอ
อ่า
หลุม
แขน
ใช่
ลักขุดอยู่ตรงนั้น
หลุมละขุด
พอเรา
นี่ฮะเนี่ยหลุมหลุมหลุม
ระวังมดแดงนะอาจารย์
ไม่ได้
หลุมเจาะ
ตรงนี้นะครับ
ครับเนี่ยเนี่ยหลุมเจาะเนี่ย
เขาขุดเขาขุดหาพระนี่
อ่าครับ
แต่ว่าโดนไปแล้ว
ต้องถามในพื้นที่มาจากอื่นไหมถึงโดนเคลื่อนย้ายมา
เขาเจออย่างนี้ครับอาจารย์
มีแววว่าจะมา
เราต้องหาหัว
มีแววเหรอ
ถ้าอิฐอิฐชุดนั้นคือต้องบูรณาฐานอีกชุดหนึ่งนะเห็นไหมอิฐไอ้
หัวเนี่ยถูกวางอยู่
ครับ
มันจะมีอิฐมันจะมี
ข้างแขนนะคะ
แรง
มันจะมีอิฐแรง
ครับ
ถอนตัวนั้นรุ่นเก่า
ครับ
ซึ่งเราเราเจอ
หน้าตักอะค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีแค่ก้อนเดียวทั้งโบราณสถาน
พระเรา หน้าตัก
อืมครับ
อาจจะมีความเป็นได้เกิดการเคลื่อนย้าย
ถ้าเป็นหน้าต่างนี้ก็ทุกกะชี
แต่รุ่นไหนไม่รู้นะเคลื่อนย้าย
บางทีเขาอาจจะเคลื่อนย้ายจากนั้นนี่มา
เป็นหน้าตัก
กองนี้นั่นนี่เปล่าไม่รู้เพราะว่าเดิมๆเขาก็บอก
สารต่อเนื่องอะค่ะ
ไม่ได้มีอะไรที่ไหนมันอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
ไม่ผิดธรรมชาติ
ใช่ค่ะวางอยู่ข้าง
มันผิดธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับ
บางทีอาจจะย้ายจากดอยอะไรมานี่
ลุงชีวิตศิริราชเป็นคนเสียบ
ครับอาจจะมีอาจจะมีการไหลเคลื่อนย้ายไปพายอยู่แถวนี้อยู่
เป็นคนขุดยกขึ้นมาแล้วก็ลองหัน
อืม
คิดว่า
ริ้วหัน
ครับ
เลยแหละในแถวนี้มีใกล้ๆไหมที่สร้างด้วยแรง
ขวางหันข้างแล้วก็ได้มุมเนี้ยได้เสียบ
ครับ แต่ก็เจอชุดเดียวแรง
ใช่ครับเห็นไหมอิฐนะสี่เหลี่ยมก้อนเดียวเองมันต้องเยอะกว่านี้อย่างพระ
ครับ
อันนี้เป็นปางสมาธินะคะ
พระพระพระเราพูดได้ไม่เป็นไรเพราะพระมันคือทำเพื่อ
ครับ
for function
ครับ
เป็นปาง
แต่สิ่งที่จะเป็นโครงสร้างของโบราณสถาน
ของหริภุญชัยหริภุญชัยนี่
มันต้องเจอเยอะกว่านี้
ก็คือ
คือมารวิชัยนะคะ
ครับ อ๋อ
มีบ้างอันนี้เราก็ตั้งชื่อลำลองไว้ว่าวัดร้างสันป่าสักก่อนเนาะ
ครับเดี๋ยวลงลงฐานข้อมูลไว้ประมาณนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะตั้งชื่อไว้ประมาณนี้ก่อน
ครับ ครับ ก็เลยอ่ะโอเคไม่ว่ามันใส่กบไปมายังไงแต่ว่าอ่ะนี่น่าจะเป็นอาคารหลังคาคลุม
อืม
ที่มีกระเบื้องหลังมุงหลังคาดินขอครับ
นี่ไม่ต้องพิสูจน์ดูได้เลยนะเนาะ
ครับไอ้ชุดนี้ก็อย่างน้อยก็ชุดชุดล้านนาร้อยปีถึงอยู่ครับ
อันนี้เหมือนพระไหม อืม นี่ชุดชุดหลังหลังเนาะ
แต่บนบนแต่มีฐานเป็นแรงแสดงว่า คนทับกันนั้น
เดี๋ยวนั้นก็ค่อยว่ากันทีข้างใต้มัน
ได้คุดเนี่ยนะ
น่าจะเป็นน่าจะมีวิหารแหละ
ไอ้ยอดเฮ้ย ผมว่าไอ้นี่มาคุดนี่
ค่อยค่อยค่อยๆไป
ใจเย็นใจเย็น
ศิลาแลงเหมือนกัน
อันนี้ครับอันนี้เขาเอาใส่ไว้ไงกันกันหาย
ก็ได้เรามาเดินทางมาที่ตำบลป่าสักครับแล้วก็มาเจอ วันนั้นเราถ้าใครจำได้
วันนั้นเราไม่ได้มานะครับ
ครับ
วันนี้มาตรงนี้
วันนั้นเราไป
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป
กูลอหมูน้อย
เพราะมันโค้งพอดี
ดู ไอ้
แต่ว่า
ไอ้กรุงเก่าในเนี้ยใกล้ๆเนี่ย
เราลืมมาดูจุดนี้ครับตรงนี้ ที่แน่ๆคือ
ที่อาจารย์ไปวันนั้น
จุดที่ตอนนี้เราอยู่นะคะนายกมันเป็นรอยต่อระหว่างดอยติจะไปดอยปลายชี
ตัวนี้เป็นบ่อน้ำหรือว่าตาน้ำ
ใช่เป็น
ที่เขาบอกว่าตาน้ำ
ทางที่ตรงเลย
กึ่งกลาง
เราก็เลยมี
ก็มี
เจอแรง
แรงธรรมชาติ
แรงธรรมชาติ
นั้นเลย ศิลาแรงหมดเลย แต่ต้องดูว่า
แต่แถวเนี้ยจะมี
เกิดจากการขุดที่ขึ้นมาไหม
พวกแรงเยอะ
โซนตะวันออกของลำพูนจะเจอแต่
ใช่ครับแต่นี้แรงมันข้างล่างฐานเป็นแรง
กลาง
ตอนแรกแค่คิดว่าจะมาขุดมันจะไม่น่า
เนี่ยลุงเจออีกชิ้นนะไปประกบกับที่นู่นนะลุงเนี่ยใช่ไหม
ตามหา
<laughs> ตามหา
เตา
ตามหาเตาทั้งโลกอะ เนี่ยเจอแรงธรรมชาติที่นี่บอกว่าเลยมันจะเป็นแรงที่มีการ ขุดเจาะติดจะมีแรงเยอะมากนะครับแล้วก็ใกล้ๆแถวนี้ก็จะมีบ่อศิลาแลง ด้วยเช่นกัน เดินไปอีกนิดหน่อยนะครับขวามือใครจำได้จะมีกูลอหมูน้อย
ไหนยังไง
ที่นู่นอ่ะแนวดอยอ่ะดอยแนวดอย
แต่ครูบาศรีวิชัยกับบ่อน้ำนี่จะเกี่ยวกัน
ที่นี่ไม่มี
ที่นี่ไม่มี
จะแบบ
อันนี้มาถมถนนหรือเปล่า
ให้ความสำคัญกับพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ อย่างตอนไปพระธาตุดอยเกิ้งอะค่ะจะมีบ่อครูบาอยู่ทางขึ้นดอย
ไปดูกัน
แล้วก็ ท่านจะต้องให้ถอดรองเท้าแล้วก็ชำระล้าง เราเดินเลอะโคลนเลอะอะไรแล้วให้นุ่งผ้าขาว
เป็นอะไร
เนี่ยเจอแอมละ
แถวแถวนี้ไม่มีศิลาแลงนะ
เจอแอมละเตาอังโล
แล้วมันมาจากไหนก็ไม่รู้
<laughs>
ใช่ไหม
อ๋อ
เมื่อกี้ไปเจอพุ่นกึ่งไง
ที่คุณเพนไปที่กาดผีศรีบัวบานเป็นแหล่งตัดศิลาแลงเลยอะค่ะ
เออที่ว่าบาน
ไม่ไกลนะ
อ๋อ
ที่เราไปวันนั้นก็เลยไปอีกนิดนะครับ
ได้อยู่ ได้อยู่เป็นศิลาแลงเยอะค่ะ
อันนี้หินอะไร
เป็นเมืองแรงแรง
ไม่ไม่ต้องไปเอาถึงพระบาทตากผ้า
แรง
ครับ
อ่า
อันนี้ก็เลย
ไม่มีหินนะครับทางนู้น <laughs> สมัยเด็กๆผมก็มากินน้ำเนี่ยบ่อเนี้ย ครับมันคล้ายๆเป็นหลุมบ่อหินนะ
หลุมบ่อบาดาลเนี่ย
เอออันนี้เอามาใส่
ไม่ไม่ใช่บาดาลเหรอ
วางนี่ไม่ ไม่ใช่ครับเป็นเป็นบ่อหินก็ลุกคุกคักอย่างเงี้ย
อ๋อ เจ้า
เออแล้วมันมีน้ำตลอดปี
ก็เป็นตาน้ำ
อันนี้มันโล่งๆเราเดินมาตรงตรง
ไอ้ตัวนี้น่าจะเก่าถึงยุคพระสิบสองครับดูท่าแล้ว <laughs> เนาะ
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นศิลาแลงรุ่นที่พระที่เราไปดูที่นู่นไว้ที่ป่าสักเมื่อกี้มาเนี่ย
เพราะไอ้ไอ้ไอ้นี้มันล้วนๆเลยครับนี่สิ่งก่อสร้างเขาทั้งนั้น
ใช่
อ่า
อันนี้เขาเรียกกู่อะไรครับ
ก็กูเราหมูน้อย
ชื่อชื่อลำลำลอง
กู่เล้าหมูน้อย
เออ พอมีค่าหมด
ถ้าถ้าโครงตามโครงสร้างไอ้ตัวศิลาแลงแล้วก็ขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้ครับตรงเนี้ย
ครับ
น่า น่าจะไปถึงรุ่นนาริบุญชัยตอนปลายได้อยู่ครับที่เนี้ย
นะฮะ
วันวันนี้น่าจะได้อยู่ครับ
ครับครับ
แล้วก็พระพระมันก็เจอกี่แบบครับท่านนายกเท่าที่ทราบ
พระสิบสองกับพระเปิมอ่ะเขามีพระอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมีเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อนี่คือเขา
วันนี้ ผมนัดเขาเอามาให้ดูแล้วบังเอิญว่ามีงานศพอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เขา อ๋อครับคือเอาแต่อย่างอย่างน้อยยังคนนึง
เขาเราสืบจากพระนะนะ
ครับคนในนี้ยังยังเก็บอยู่เนาะพูดง่ายๆยังเก็บ
มีมีอยู่มี
ครับดีดีเลยครับ
นี่ก็เจอเลย เจออีกก้อนนี้ อืม
พึ่งพึ่ง
อุ๊ย
พึ่งพึ่ง วันพุธ วันพุธไปเจอที่เทศบาลตำบลสุเทพสักบ่ายครึ่ง
อาจารย์เชิญทางนี้หน่อยครับ
โอเคค่ะค่ะ คือคือเรา
เจอ แรง
จะจะให้น้อง
ทับอิฐอยู่ <laughs> ก็ไซเนี่ยครับอาจารย์มีอิฐอิฐเนี่ยเป็น
นั่งรถรางจริงไป จะได้
อ๋อครับน่า
ยุคถึงยุคไหนไม่รู้
วันจริง
น่าจะผสมกันครับใน
เราจะได้คุมรถรางของเราไปอีกคันเนาะ วันวันนั้นเราเราไปดูเส้นทางกันก่อนเนาะ โอเคได้ค่ะค่ะน้องพึ่งค่ะ
อิฐใหม่ไหมอาจารย์
บ่ายโมงครึ่งค่ะเทศบาลสวัสดีค่ะ
ไม่ไอ้อันนี้ยังใหม่สุดก็ล้านนาครับ
ล้านนา
ตัวเนี้ย
ปนล้านนาด้วยครับ
แม่ผมว่ามันน่าจะแซมกันไป
อืม
แต่อิฐไซส์เนี้ย
อิฐสีส้มสดเลย
ก็ ก้อนใหญ่ แรงก้อนใหญ่
สีส้มสดเลยนะ
ครับ
อือหือ
เออ
ก้อนก้อนอิฐนี่ครับไซส์ไซส์เท่ากับก้อนอิฐไล่ๆกันครับที่นอนอยู่ฝั่ง นี้คือ
ตกสำรวจ
มีที่ไหนบ้าง
จากบัญชีรายชื่อรถรางสำนักพุทธด้วยเนาะ
ไป
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นตาน้ำแต่ว่าหลังๆมาเขาเอาบ่อวงซีเมนต์มาใส่
น้ำไม่แห้ง
หินนี่คือแรงเนาะ
แล้ว ไอ้บ่อที่เราเอามาใส่ทีหลัง
ที่โน่น ก็คือดอยตินะครับ
คือปากบ่อไม่ใช่เป็นกลมนะมันต้องเหมือนเอาลง
แล้วก็ เดินไปสักอีก ห้าร้อยเมตรก็จะเจอ
ภาพ
สภาพธรรมชาติอ๋อก็จะเป็นหินแรงแบบนี้ใช่ไหม
อีกบ่อนึงเมื่อกี้ตรงมุมโค้ง
เออเป็น
แต่ถ้าจะแปลกใจเยอะกว่านั้นถ้าเกิดว่ามันจะเป็นสี่มุมพอดีทางฝั่งนู้นไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
ตาน้ำออกครับง่าย
เออ
ครับ
ตาน้ำ
ฟังสมมตินะครับต้องฟังปุ่นปอมีก่อครับเป็นยังอีมีก่อครับ
มามีมีกันแนวนี้
แม่นี่แนวนี้เดียวๆเนาะ
เออเนี่ยนี่บ่อฮันบ่อ
อืมครับ
คือแค่สมัยข้าวสีแหละ
ตรงเข้าไปดอยตีเลยนะครับ
ก็สีนี้ฝ่ายอ่ะ
เห็นไหมตรงกับดอยตีไหม ฮะ
ถ้า
ไปเนี่ย
ถ้ามันเป็นแนวเดียวขึ้นก็ได้
ไปดิ
มาเป็นแนว
อืมน่าสนใจ
ไอ้บ่อนี้คลาสสิกมากตอนเป็นเด็กนะผมมันจินตนาการเห็นว่าเป็น
อันนี้คือเขา สมัยเด็กเขาก็เอาตักน้ำมากินเอาใบตองลองกินคือเมื่อก่อนเขากินน้ำเขาจะไม่ไม่ดื่มกินโดยตรงเขาจะไม่เอามือตักโดยตรงเขาจะต้องทำเอาใบไม้มาทำกลวยน้ำแล้วก็ตักเข้าปาก
ถ้าแบบลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ในวัฒนธรรมทวารวดีเช่นปราจีนบุรีอะไรหรืออีสานมีไหมคะ
อ๋อ มีฐานไอ้เหมืองที่เอามาใช้ยัง
แถบฟ้าแดดหรือ
ครับอันนั้นยังยังไม่ชัวร์
ยังไม่เจออันนั้นหินทรายเนาะ
ครับฝั่งนู้นเหมืองทรายแต่ว่า
อืม อืม
แรงไอ้ยุคนั้นแถวอีสานก็แรงแรงถลุงมากกว่าครับแรงถลุง
อ๋อ ค่ะ
แรงถลุงนี่คือยังไงฮะ
มันไอ้พวกนี้มันมีแร่เหล็กอยู่ข้างในอยู่แล้วครับเขาก็เอาไปถลุงเหล็กได้
เอาเพียไลท์เนี่ยฮะ
ถึงลูก ค่ะ
แบบนี้ครับ
นั่นก็ช่วงนี้
มันเป็นพื้นที่
มันก็อิฐเนินใช่ไหมคะ
อย่างอย่างอันนี้นี่
ขุดกันไปเป็นเป็นบริเวณกว้างอาจารย์
เขาเขาเขาออกเขาเอาออกส่วนหนึ่งก่อนให้มันเรียบเรียบข้างบนก่อน
ยังมีอีกไหมครับ
ครับก็แถวๆนี้ใช่หมดเลยนะครับ
นี่ต้องดูนี่ถ้าจะดูกระบวนการต้องดูก้อนนี้นี่นี่กระบวนการเราชัดเจนเลยตรงเนี้ย
โอ้เออนั่นก็ใช่
นี่คือการเซาะเซาะหินร่องแล้วค่อยค่อยงัดออกไปเนี่ย
โอ้
นี่กระบวนการ
โอ้ถ้าเป็นบัดเดียวผมบตอสักบาทนะก้อนนึงเนี่ย
อันนี้ถือทำทำลายโบราณสถานผม
นี่นี่นี่อันนี้คือกระบวนการเขาเนี่ยครับ เนี่ยเซาะร่องพร้อมแล้วนี่คือ
อ๋อ
นี่วิธีการเดียวเหมือนก็เราก็ทำทำไอหินหินเหมืองหินทรายครับกับเหมือนของ เนี่ยเขาเซาะเป็นร่องปั๊บตึ๊ดดีดกึกกึกกึกแตกไปเป็นก้อน
ก็ลาก
โอ้ยไม่กล้าสิครับ
ก็คือซ้อซ้อข้างล่างไปแล้ว
แล้วก็
เออ
เขาก็จะทำเป็นนะเป็นช่องเป็นช่องแล้วเพื่อให้มันเวลามันงัดมันจะแคลกง่ายครับ
เมื่อกี้นี้พูดถึงแม่น้ำสมใช่ไหมคะ
ครับอาจารย์
มันจะต้องไม่ไกลแม่น้ำเพื่อเพื่อที่จะลงไปแล้วก็ไปเจออะไรคะแม่สาร
ครับ จากนี้ไปประมาณไม่จริงๆลำน้ำแม่สมไปเจอลำน้ำแม่สารไม่ถึงกิโล
แล้วก็แม่น้ำสารก็พดกับแม่น้ำกวง
ใช่ครับ
แม่น้ำกวงก็ขึ้นหน้าวัดหลวงพระธาตุ
ครับ
ขนาดยี่สิบห้าคูณห้าสิบใกล้เคียงของโบราณ
ใช่เลย
อืม
ใช่เลยแหละ
ใช่เลยเลย
แล้วก็ความหมายผมไม่รู้ความหมายของชื่อดอยด้วยนะครับดอยเรือคือดอยลูกเนี้ย
ดอยเฮือเนาะ
เขาบอกว่าเหมือนเรือ
ดอยเรือ
แต่ผมมองมันไม่เหมือน <laughs> ข้างบนไม่มีอะไรนะฮะ
ดอยลูกนี้ชื่ออะไรครับ
ข้างบน อันนี้จะเป็นตีนดอยของดอยกุมาร
ดอยเลยนะครับ
ดอยอะไรนะ
ดอยกุมารครับ
กุมมาร
ครับกุมาร
กุมมาร
กุมารหรือเด็กเนี้ยครับ
อืมอืม
กุมารเด็ก
ประมาณนี้ครับอาจารย์
มีตำนานเหรอครับ
อืม
มันก็จะมีสักหน่อยนะอาจารย์
นึกถึงอนันตยศอีกแล้ว
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่ามัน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 ไอ้นี่สงสัยตรงที่ว่าดอยกุมารแล้วก็ดอยเรือ
นึกถึง อืม
แล้วประกอบกับข้างดอยเรือมีลำน้ำแม่สม
อืม
ก็จะไปเจอกับลำน้ำแม่สานไม่ไกลนะครับ
คือ
มีเรื่องเล่าอะไรไหมครับ
ไม่รู้สองกุมารอนันตยศอะไรหรือเปล่า
เรื่องเล่าไม่มีครับ แต่ว่า
มันอยู่ในชื่อนี้
ได้ยินชาวบ้านเขาบอกว่าตรงที่น้ำน้ำแม่สมไปเจอกับลำน้ำแม่สานเขาจะเจอพวกอิฐ อะไรสักอย่างอ่ะ
เอามันซบกันท่าน
นั่นตาติมันโซฟกันนะแต่ว่าเขาเขาปั๊บตีดินอย่างนี้แล้วครับ
ก็น่าจะขนไปตรงนั้น
อ๋อครับ
ปรับเป็น
ก็เลยประมาณนี้ นี่บ่อแรงนะครับพามาชมบ่อศิลาแลงก็
แต่อันเนี้ยมีร่องรอยจริงๆน้องยอด
วิเคราะห์กับ
อืม
ท่านอาจารย์ดรเพ็ญสุภาแล้วก็ท่านอาจารย์ยอดดนัยครับมาดูลงพื้นที่
โอ้ย ตรงนี้มันสำคัญนะตรงนู้นตรงนี้ทำให้เห็นขนาดครับ
อืมเห็นขนาด
ขนาดนี้ ที่จะสามารถเอาไป
ค่ะ
recheck recheck กับของเก่าได้
ค่ะ
แต่แต่แต่ไอ้แท่งเนี้ยผมถือว่ามีค่ามากนะเพราะว่ามันทำให้เห็นกระบวนการทั้งหมด
แต่ ครับ
เพราะว่าที่อื่นนะมันกลายเป็นหลุมเหมืองไปแล้วมันไม่เห็นวิธีทำแต่เนี้ย
อืม อืม
มันเห็นวิธีทำตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มลงสิวเนี่ยสิวแรกเนี่ยเริ่มเซาะร่องคือตัวเนี้ย
ครับ
การการเริ่มเซาะร่อง การวางแนว วิธีการแบ่งขนาดก้อน มีวิธีการแคร็กก้อนยังไงละเอียดมาก เห็นครบนะที่เนี่ยถือว่าเห็นครบ
ครับ
อืม
นี่ครับนี่เราวัดกับนี่เลยนี่นี่แนวแนว slope เนินมันมาแบบนี้
อ่า
แล้วแล้วนี่คือพื้นที่มันหายไปจากการทำเสร็จแล้ว
อ่า
นี่อันนี้นี่คือ slope ตัดตัดนี่ตัดนี่แสดงว่าเนี่ยตรงนี้เนื้อแลงเดิมต้องเต็มไปหมด แล้วก็ขุดจนลงเป็นขุมตรงนี้ไปละ
อื
ผลผลิตดีแสดงเนี่ยเห็นไหมตรงนี้นี่นี่
ม
<laughs> ขายดี
นี่ นี่บ่อขุมเหมืองเลาะไปนู่นเลย เป็นเหล็กแร่เหล็ก
ครับอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ใสๆอย่างเงี้ยอ่าครับ
เม็ดดำๆเนี่ยใสๆ
อืมมัน
เข้าไปท่าน
เหมือนอีสานนะอีสานก็เอาไอ้พวกนี้ไปถลุง
ไม่ได้
เอาเม็ดแลง
ที่ว่าแรงกับเหล็กนะมันใกล้กันนิดเดียว
นี่ไงเม็ด
ถ้าถ้าเราเอาแรงมาถลุง
<laughs> เจออะไร
โอ้คุณลุงโดนแล้ว น้ นะ
หนามเล็บแมว
นี่ทำไมไม่ดูดกัน
ไม่ไม่ไอเหล็กบางชนิดไม่ดูดครับ พวกไม่ใช่แมกนีไทต์
อืมอืม เกรดที่สามารถเอาไปถลุง
เนี่ย ตั้งผืนเนี่ยทำไปถลุงได้เลยดำคลิปเลยครับ
เหล็กเหล็กเพียไลท์
อ๋อ
อืมครับ คือออกไซด์เหล็กสูงครับตัวเนี้ย คือก็เหมือนอีสานก็จะคัดเลือกที่ดำๆแบบเนี้ยไปไปถลุงที่ว่าทุ่งกุลาครับ
ค่ะ
เขาเขาต้องก่อเป็นมูลดินเป็นล้อมๆอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้เหรอครับเหมือน
ปั้นเตาครับปั้นเตาแต่นี่ก็เนี้ยอันเนี้ยนี่พร้อมถลุงเลยพวกนี้ไม่ต้องย่อยแล้ว
ปั้นเลย อ๋อ
อืม
นี่พวกนี้ง่ายนะครับก้อนหยิบไปเผาเลย
เผาให้มันแดงแล้วก็
ไม่ครับแต่ถึงสภาวะต้องเหมาะสมด้วยนะไม่ใช่แค่ร้อนธรรมดานะต้องแบบไอ้มีทั้งออกซิเจนออกไซด์นู่นนี่สารพัดต้องเตาถลุงใหญ่
เออ อ๋อให้มันให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆมันต้องมีสภาวะที่
ยูเทคติก
ครับให้ให้ให้มันให้มันเปลี่ยนรูปได้
ให้มันจุดคาด ใช่จุด
ถ้าแค่เผาแดงๆไอ้พวกนี้ก็สลายกลายเป็น ขี้แร่
จุดจุดจุดคาดของมันมันจะมีจุดคาดของมันอ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบก็เลยบอกให้พวกถลุงในยุคโบราณเป็นเหมือนพ่อมดหมอผีไง
อืม
มันต้องคุมสภาวะให้ได้ถ้าคุมไม่ได้ร้อนถึงยังไงก็ไม่ได้เหล็ก
ระวังมดจามเต็มเลย
นี่แหละ คืออยากจะสำรวจว่า ในตำบลป่าสักมีพระบาทกี่แห่ง
อ๋อครับ
มีพระบาทดอยไฟแล้วก็ถ้ามีตรงนี้อีกก็จะได้นั่น เล็กๆมาเลี้ยงให้น่ารักสักตัวให้ ให้กลิ่นหมา
เดินทางขึ้นมาครับอย่างที่พระธาตุอินแขวนครับก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะฮะ สังเกตดู ข้างทางก็จะมีหินแบบนี้เรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนมาตรงนี้มันจะไปเดินทางเข้าไปหา พวกถ้ำแล้วก็พวกรอยพระบาท
เพราะว่าตอนนู้นมาดูพระธาตุอินแขวนแล้วฝนตก ก็เลยไม่เจอรอยพระบาท เลยเดาว่าสงสัย รอยพระบาทจะต้องอยู่
เนี่ยไปดูข้างหลังศาลอ่ะ
อ๋อ
เจ้าน้ำออกน้ำซับออก
อ๋อ นี่ไงคำว่าน้ำพุอ่ะ ท่านดรวิชากรที่เราคุยกัน ว่าแถบแอเรียเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพุ่ง เลเจโด มันไม่ใช่เป็นน้ำพุ
เป็นน้ำปูด
มันน้ำปุดมันปุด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 
ปูดเฉยๆไม่ถึงกับพุ่ง
ปุดปุด ตรงไหนเหรอ เมื่อกี้ที่เราผ่านนะ
วนไปที่พี่ต้อม
หมายถึงหมู่บ้านเนี่ยเขาชื่อบ้านน้ำพุอ่ะ
วนไปที่พี่ต้อม
มันมันแบบใช่
ล้านนา
ขอป่องแล้วเขาพูดแต่ให้ก่อน
มันใช้
แล้วเราต้องเก็บในนี้ยังไง
ขายก็ได้
อันนี้อะไรนะ
เจอเครื่องถ้วยแหล่งเตาแล้วนะ
โอ้ เจอด้วยเหรอครับ
เนี่ยครับ
เรานึกว่าเจอแต่หิน
แล้วเราเก็บไว้ไหนดี
นั่นนะ
ที่เก่านี่
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
เอาไว้กองกอง
กองกองเอาไว้ดีกว่า อาจารย์ยอดดนัยเจอเครื่องถ้วยล้านนา แสดงว่ามันก็ต้อง ยุค ขึ้นมาแล้วบ้าง
ห้าร้อยปีที่แล้วมี
ล้านนานะครับ
แบกแบก
แบกหินมาด้วยช่วยกันแบกหิน
ดีดิ
แต่ว่ายุคล้านนาก็มีคน แถวนี้
นี่ก็ใช่
นี่ก็ใช่
เพราะยอดนี่ตาดีจ้ะ
สุดยอด
นี่ก็ใช่
วันนี้ได้เดินทางมากับท่านอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ ดรเป็นสุภานะครับ แล้วก็อาจารย์ยอดดนัยจากกรมศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่แล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับ เข้ามาที่พระธาตุอินแขวนนะครับ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดต่างๆ ที่แน่ๆเดินขึ้นมาแล้วเจอเครื่องถ้วยพวกล้านนา แล้วก็ทีนี้ก็มาลองดู เขานี่สักหน่อยนะครับ เหมือนกับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับข้างบนเขาสร้างอะไรไม่รู้
จำลองเล็กๆจะมีองค์ใหญ่กว่านี้
อันต้องมาถึง ปลกปลักนี่นะ
ครับ
อินแขวนคือองค์นี้เลยนะคะ อันนี้มีมา เมินหรือว่ามามาพบใหม่จะได้เจ้าคะ
อ๋อหินนี่มันมีที่เมินละ แต่ก่อนกับเจ้าบ้านเมื่อสามสิบปีก่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบนนี่
สามสิบปีก่อนชาวบ้านก็หันแล้วเนาะ
แม่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอายุเก้าสิบอ่ะ
สัมภาษณ์
หันเมื่ออายุจำสิบสองสิบสามก็มาเล่นแถวบนเนี่ย แต่ก่อนเจ้าบ้านที่นี่ที่เลี้ยงวัวข้างบน
เขาเขาห้องอินแขวนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก่อนคะ
เออมาเมื่อมาสร้างเมื่อเอามาบรรจุนี่ไง
อ๋อตัวตัวธาตุนี่ เขามาสร้างภายหลังแล้วก็เรียกอินแขวนแต่ว่าหินยองกันอยู่แล้วเนาะ
หินมันยองนี่
หินยองที่เดิมมาได้ย้าย
มันได้ย้าย
อ๋อ
เมื่อก่อนมาใหม่ๆเมื่อก่อนเป็นสีดำ
อ๋อเป็นสีดำ ดำก้อนหินที่ยองกัน แต่ว่าสิบปีที่แล้ว มาสร้างธาตุหาเกษาหาหินมีค่าพลอยเพชรพลอยมณีแล้วก็ทาสีแล้วก็ให้เรียกอินแขวน แต่หินนะไม่ใช่หินใหม่มามายก
มันยองอยู่แล้วนะครับ
ยองอยู่แล้ว
ยองอยู่แล้ว
เป็นเก้าสิบปีคนเฒ่าคนแก่เห็นกัน
อ่าแต่ยังไม่มีธาตุ
แต่ยังไม่รู้จะเรียกอะไรยังไม่มีธาตุตังบน
ยังไม่มีธาตุตังบน
ชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาเห็นก็จะมานั่งกราบหินสองก้อนกัน
อ๋อ
ให้หินเด่นๆ
ว่าแล้วรู้สึก
รอยรอยเดิมเลย
ตรงนี้ห้ามเหยียบ
ภาพที่อาจารย์ถ่ายมา
ปูนหินพัด
บังไอ้ที่บังแลนด์เคปไปเห็น
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอนาคมันจะเกิดเป็นสีลุ้งสีเขียวสีอะไรมันเกล็ดมันอีกอะเนาะมันจะเด่นขโมยซีน
โอ้นั่นแมงมุมนี่นะ
พวกมาก่อนใช่ป่ะเขาก็พยายามแบบเกลี่ยเกลี่ยการล้างมันก็ดีกันลื่นดิ
นี่ก็ลูกแก้วครับ
ลูกแก้ว
ไปตรงโน้นก็ยังเป็นลูกแก้ว
ชาวบ้าน
เนี่ยภาพเก่าแต่ว่ามันอยู่
ภาพเก่าด้วย
รอยเดิมดู
อืมรอยเดิม
ก็เลยเขาแกะทับทับรอยเดิม
ไปต้องห้ามโยนเหรียญอ่ะ
ภาพมัน
เหรียญทำให้กระทบ
มันใหญ่เกิน
ครับตอนตอนตอนมาใหม่ๆไม่มองเห็นนะมองไม่ไม่ไม่นิดเดียว
เป็นรอยเล็ก
เป็นรอยเล็กตามอย่างเงี้ย
เจ้าเจ้ากูมาขยายใหญ่
ๆเข้ารอยเท้าจริง ตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยมันเป็นกรอบรอยเท้าอยู่บ้างแต่ว่าไม่ใช่เนียน
ไม่ใช่เนียนแบบนี้
อันนี้เขาตัดให้เนียนตัดหน้าแล้วก็ตีเป็นประคำร้อยแปดตามแบบวัดโพวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าแต่แรก
อืม